สวัสดีค่ะขิงเย่ค่ะ คลิปนี้นะคะขิงจะพาทุกคนมารีวิวโรงแรมที่3ที่ขิงพักที่เกาหลีใต้นะทุกคนเป็นโรงแรมขนาด 13 ตารางเมตร แต่มีทุกสิ่งอย่างให้ครบหมดเลยขิงจองมาได้ในราคา 1,200 บาทต่อคืนนะทุกคน แล้วก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าชินโซดงประมาณ 10 นาทีนะคะ ทางออก 10 นะคะทุกคน แต่ก่อนที่ขิงจะพาทุกคนไปดูห้องนะคะ ต้องขอขอบคุณมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เฒ่าเอียดขอบคุณนะคะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์แม่เฒ่าเอียด ใส่ใจทุกเม็ด เด็ดแบบต้นตำรับ
แล้วก็โรงแรมนี้ที่ขิงจองมานะ ทุกคนที่ขิงดูแมปมาก็คือตรงข้ามโรงแรมเนี่ยจะมีอีมาร์ทที่แบบเปิดแบบ 24 ชั่วโมงด้วย แต่ว่าทางเข้ามันจะยึกยักยึกยักหน่อยนะ เจอแยกแรกแล้วก็เลี้ยวขวานะทุกคน และแยกต่อไปก็เลี้ยวซ้าย เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาอีกที พอเราเลี้ยวขวามาเราก็จะเจอตึกโรงแรมเลยทุกคน แล้วก็ที่ขิงบอกไปว่ามีอีมาร์ทอยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยนะทุกคนก็คืออยู่ตรงนู้น ซ้ายมือของโรงแรมก็จะเป็นอีมาร์ทโรงแรมนี้มีตู้กดขนมอัตโนมัติด้วยทุกคน แต่ข้างๆโรงแรมก็มีมินิมาร์ทนะ มีถึง2ที่ด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนกลางนะ เพราะว่าที่เหมือนที่เนี่ยเขาจะมีโฮสเทลด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีไมโครเวฟให้น้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็ถังขยะ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะมีโต๊ะไว้ให้สำหรับกินข้าวด้วยนะ ถ้าใครซื้อขนมซื้อของกินที่มันมีกลิ่นหรือว่ามันน่าจะหกเลอะเทอะเอามา ก็มากินตรงนี้ได้ และสำหรับใครที่มาอยู่หลาย ๆ วันนะ ตรงนี้ก็มีที่ซักผ้าด้วย เราซักผ้าได้ แล้วก็ห้องที่ขิงได้นะทุกคนก็คือ 905 ก็คืออยู่ชั้น 9 ลิฟต์เป็นแบบทัชสกรีนนะไม่มีปุ่ม เดี๋ยวเราไปดูห้อง 13 ตารางเมตรที่มีทุกอย่างครบครันกันว่าเป็นยังไง ลิฟต์ ห้อง ถึงเลยใกล้มาก <sighs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง 13 ตารางเมตรทุกคน 13 ตารางเมตรจะขนาดไหนก็ขนาดที่ประมาณ2ตัวช่วงตัวขิง เพราะว่าขิงสูง 164 เนาะ 2 ช่วงตัว ห้อง 13 ตารางเมตรเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง เข้ามาอย่างแรกที่เราจะเจอนะทุกคนก็คือปุ่มเปิดปิดไฟเป็น control ไฟนะ master นี่ก็คือปิดทั้งห้อง แล้วก็มีไฟให้เราเลือกไฟ 1 ไฟ 2 ไฟ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแอร์นะทุกคน เป็นทั้งแอร์และฮีเตอร์ในเวลาเดียวกัน หน้าหนาวจะเป็นแอร์ เฮ้ย หน้าหนาวจะเป็นฮีเตอร์ หน้าร้อนก็จะเป็นแอร์ แล้วก็เหมือนกับทุกโรงแรมนะ เขาจะแยกส่วนที่ถอดรองเท้ากับส่วนที่เป็นพื้นห้องให้นะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ให้เราวางของนะ แล้วก็มีทีวีอยู่ มีเก้าอี้ให้เรานั่ง1ตัวนะทุกคน ถัดออกมาก็จะเป็นช่องนี้ ช่องวางอะไรไม่รู้ เขาทำเป็นตัว N นี่ เป็นกาต้มน้ำนะ แล้วก็มีแก้วชากาแฟให้ ตรงนี้จะเป็น ข้อมูลการเข้าพักให้ลูกค้าอ่านนะ ที่เนี่ยเขาจะให้เราอ่านตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยนะ ก่อนที่เขาแบบเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกให้เราอ่าน แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นโซนตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนให้1อัน ไม่ต้องแย่งกันนะ มีให้1อัน และห้องเล็กขนาดนี้นะ เขาก็ยังให้ตู้เย็นเรามานะทุกคน แล้วก็ให้น้ำเรามาด้วย นี่มีน้ำให้เรา2ขวดนะ และถัดมาข้างบน เอ้าอะไรเนี่ยมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เท่าเอียดก็อยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณรสเกลือหิมาลัย และจุดเด่นของเกลือหิมาลัยนะทุกคนก็จะเป็นเกลือที่มีสีชมพู เป็นสีชมพูขุ่นแบบนี้เป็นการบ่งบอกว่าเกลือนี้มีคุณค่าและก็แร่ธาตุทางสารอาหารอยู่สูงมาก แล้วก็เป็นเกลือที่ไม่ได้ออกรสเค็มจัดด้วยนะ จะเป็นเค็มนวลๆอร่อยอร่อยตัวเม็ดนะจะไม่มีเกลือเกาะให้เลอะเปื้อนมือเป็นที่น่ารำคาญนะ แต่ว่าให้รสชาติที่เค็มอร่อย สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page มะม่วงหิมพานต์แม่เท่าเอียด หรือทาง LINE @แกนมอมเอียด นี่ทุกคนแล้วก็ที่อยากให้สังเกตนะก็คือโรงแรมที่ไปทุกห้องของเกาหลีนะเขาจะมีกล่องอุปกรณ์แบบนี้ให้ เป็นอุปกรณ์สำหรับแบบโรยตัวหากเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเราจะต้องโรยตัวลงข้างล่างเขาก็จะมีให้เราเลย นี่ทุกคนก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ในการโรยตัวเขาก็จะมีวิธีการใช้บอกเลยนะ ก็คือบอกเป็นรูปภาพอะสามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วทุกคนก็จะสงสัยใช่ไหมว่ามีกล่องอุปกรณ์โรยตัว แล้วจะโรยตัวลงไปยังไงนี่ เราจะโรยตัวลงไปตรงนี้ นี่เขาจะมีก้านสำหรับรับน้ำหนักโรยตัวตรงนี้นะทุกคน แล้วก็อ่ะจะออกไปยังไงเขาก็จะมีที่สำหรับเตาะ กระจกให้มันแตก แล้วเราก็จะสามารถออกไปได้ แล้วก็ขิงก็จะเห็นแบบเนี้ยเกือบทุกโรงแรมเลย ถัดจากอุปกรณ์ในการโรยตัวมาก็จะเป็นเตียงเลยนะทุกคน เตียงเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเป็นพื้นฐานทั่วไปเลย ก็คือเป็นเตียงขนาดแบบ2คนนะ double แล้วก็มีหมอนให้ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เราด้วยนะ และสิ่งที่ขิงอยากให้ทุกคนดูว่าที่นี่สะดวกขนาดไหน เมื่อเราตื่นนอน เราก็สามารถ ล้างหน้าตรงนี้เลย จะมีที่ไหนสะดวกไปกว่านี้อีก นอน ล้างหน้า นอน ล้างหน้า คุณจะไม่มีการลืมแปรงฟันหรือขี้เกียจลุกไปแปรงฟันอีกเลย นอน ตื่น ล้างหน้า คุณก็ต้องมาอาบน้ำสิคะ มีฝักบัวอาบน้ำให้เป็นแบบ rain shower แล้วก็แบบ shower ปกตินะทุกคน แล้วก็มีอุปกรณ์อาบน้ำสระผมให้ ถ้าคุณอยากเข้าห้องน้ำส้วมก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกสำหรับปลดทุกข์หนักและทุกข์เบา ก็จะอยู่ข้างๆกันนะ แยกส่วนอาบน้ำแล้วก็ส่วนชักโครกออกจากกัน โอ้ ทันทาลาลันทันทัน และสิ่งที่เราตามหาสายฉีดก้น โรงแรมแรกในเกาหลีที่ขิงเจอ หลังจากที่ไม่ได้ขี้มานาน และนี่ก็คือห้องขนาด 13 ตารางเมตรที่ขิงจองมาได้ในราคาคืนละ 1,200 บาทนะทุกคน ซึ่งขิงคิดว่าส่วนตัวแล้วที่นี่คุ้มมากเลยไม่ว่าจะมา 2 คนหรือว่า 1 คนนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เขาให้ไว้สามารถใช้ได้จริง แล้วก็ใช้งานได้แบบมีทุกอย่างครบอย่างที่เราอยากได้อยากดูทีวี หรือว่าอยากห้องน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างสะดวกสบายหมดเลย อีกอย่างหนึ่ง 1,200 บาทที่ขิงจองมาเนี่ยได้อาหารเช้าด้วยนะทุกคน เขาก็จะมีคูปองอาหารเช้าให้นะเป็นแบบนี้ ถ้าคิดว่าที่นี่เล็กแล้วยังขิงยังมีห้องขนาด 10 ตารางเมตรที่มีทุกอย่างครบเหมือนกันให้ทุกคนดูอีก อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปต้องขอขอบคุณมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เท่าเอียด ขอบคุณนะคะ
Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a waiting game? Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a waiting game? Tell me what you feel like. Tell me, is it real love?